เรื่องวุ่นวุ่น จ้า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 มามามา วุ่นกันแต่เช้า เรื่องปกติของคุณยายกับ ป้าจุ๊บค่ะอาบน้ำให้แต่เช้า ทุกวัน จะได้สดชื่นนะคะยายเจ้าขาไหนดูดู อืมไหนดูไหนดูไหนดู เอามือมาเร็ว จะร้องเพลงให้ฟัง เพลงอะไรดียาย นางร้องไม่เคยจบสักเพลง บ้านทรายทองบ่ บ้านทรายทอง นี่คือสถาน แห่งบ้านทรายทอง ที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้ เขาจะต้อนรับ ขับสู้เพียงไหน อาจมียิ้มอาบ ฉาบบนสีหน้า ว่ามีน้ำใจ แต่สิ่งซ่อนไว้ ในดวงจิต คือความริษยา โอ้ยไปบ่ได้แล้วจ้าทุกคนค่ะ ต้องซ้อมก่อน <laughs> อยากร้องเพลงนี้แต่ว่าร้องบ่ได้จ้าเทื่อผ่อนมันสูงมันก็สูงเอาเรื่องให้ เฮาก็ดันบ่ถึง แต่ว่าก็เป็นเพลงที่ม่วนม่วนเคยฟังมาแต่โดนเนาะ ฟังมาแต่ใดแต่ไรบ้านทรายทองก็เป็นละครฮิตเนาะจ้าเนาะ อืมแม่จ๋ายายจ๋าเอาเพลงไหนดีอะเพลงใหม่อะ อืม เอาเพลงไหนดีอีกอะ เอาเพลงไหนดีอะ มองดาวเดือน มองดาวเดือนที่ลอยล้มเกลื่อนนภา ลมบอกพลิ้วโปรยมา ใจผวา ลอยเลื่อน ระทมระทวย ระทึกระไทยไรเพื่อน ใจนึกอยากเป็นเดือน ที่ดาวล้อมเกลื่อนรอบกาย มองดู ตัวเรา แสนจะว่างเปล่าเดียวดาย น่าอาย คุยเขิน ป่านนี้ เขา จ้าจ้าจ้าเออเออเออไหนดูแปรงฟันก่อนนะคะ เดี๋ยวดูดูดูนางแปรงฟันให้แอร์ไหนดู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  นานยุ่งจริงๆ ไม่ยอมไม่ยอมมาเอ็นไปก่อนเอ็นไปก่อนนะคะคนสวยนะ เดี๋ยวนางแปรงฟันให้ยายก่อนนะคะแปรงเอาแบคทีเรียออกก่อนเพราะว่าเราอมไว้ทั้งคืนแล้วไง อมอมแบคทีเรียไว้เราต้องแปรงตอนเช้านะรู้ไหมคะคนสวย อืมอ่ะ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  อ่ะอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ้าปากอ้าปากนะคะอืม อ่ะดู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 อ่ะ อืมอ่ะเอาพูดออกมาเออโอเคโอเคโอเคอืม เก่งมากอ่ะมามามาอืม อย่างนั้นแหละยายจ๋าอืม อ้าวไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เกาไม่เกา เชียงรายลำลึกแบบไม่มีจบสักเพลงค่ะทุกคนค่ะ มันจุบทำได้ท่อนละนิดละหน่อย โอ้ย ปวดใจเหลือเกิน ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน อันนี้ก็เป็นเพลงของคุณ เท่เทนพรหมินทร์ เดี๋ยวชอบอยู่ค่ะเดี๋ยวจะเอาไปซ้อมอยู่ เพลง ของคุณอุเทนพรหมินทร์ของคุณเท่ โกหกหน้าตายเนี่ย เคยเคยเคยได้ยินเพื่อนๆเขาร้องแต่ว่าตัวเองไม่เคยเอามาร้องเดี๋ยวจะลองซ้อมดูก่อนนะคะมันก็เป็นเพลงแบบ ร้องง่ายหรอก เนื้อเพลงก็ กินใจดีเมื่อก่อนดังมาก ยี่สิบกว่าปีที่แล้วดังมาก เอาเดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะใส่เสื้อให้คุณยายก่อน โอ้ยหัวเหม่งแต่เช้า